เอาละครับก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผมพบกับผมนายกล้วยหอมชอบสปีดหรือช่องวัยรุ่นสุดร้อนนั่นเองนะผมก่อนเข้าเล่นเกมนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์กิจกรรมทัวร์นาเมนต์ mega-game.cc สักเล็กน้อยนะผมกิจกรรมนะครับแจกเครดิตนะครับ 5,000 เครดิตนะครับไปแข่งขันทำยอด turn นั่นเองนะผมใครทำยอด turn ได้สูงที่สุดนะครับอันดับ 1 ถึงอันดับ 100 นะผมรับรางวัลไปเลยนั่นเองนะครับเงินรางวัลรวมมากกว่า 500,000 บาทกันเลยทีเดียวนะผมจำกัด 1 ท่านต่อ 1 สิทธิ์นะครับ ก็อย่ารอช้าครับไปตามกันได้เลยนั่นเองนะครับลิงก์เข้าร่วมอยู่ใต้คลิปด้านล่างเลยนั่นเองครับผมโอเคมาต่อกันเลยครับวันนี้มาที่เกม Ganesha Fortune นะครับผมเข้าโชคลาภแห่งคันเน่นะโชคลาภแห่งคันเน่นะครับอย่ารอช้าไปกันเลยครับผม กับงบ 13K ครับผมมางบ 13K นะครับผม bet ไปที่280 บาทเนิบๆกันลองเชิงไปก่อนนั่นเองครับผม ก็ยังอยู่ที่ที่เดิมนะผม mega-game.cc นั่นเองครับผมตามช่วงเวลาการแตกของกลุ่ม Lucky All Time เหมือนเดิมเลยครับผมสำหรับคนที่สนใจเข้าร่วมนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างเลยนั่นเองนะผมโอเคครับไปกันต่อเลยครับ โอเคครับ ช่วงนี้นี่มีคนมาขอเกมหลังไมค์เยอะมากเลยนะครับจะพยายามทยอยจัดให้ตามคำเรียกร้องนะครับผมช่วงนี้จะขอเน้นเกม PG เป็นหลักเลยแล้วกันนะครับผม เพราะว่าค่ายอื่นนี่ยังบางเกมยังไม่ได้นะผม โอเคครับมาปุ๊บแจกรางวัลก้อนโตอย่างนี้นี่ ตามสูตรเดิมผู้ชมตามสูตรเดิมเลยแม่งมาแน่นอนนะผมแม่งมาแน่นอนนะ มันมาแน่นอนถ้าอย่างเงี้ยนะขออนุญาตแบบเพิ่ม bet เลยขออนุญาตเพิ่ม bet ไป360 บาทนะผมไปที่30หมุนกันเลยครับผม ถ้าแบบมาปุ๊บแจกรางวัลก้อนโตอย่างนี้ผมบอกเลยครับตัวเกมมีเขาครับตัวเกมมีเขาที่รางวัล มันจะแจก big win เรื่อยๆครับผมโอเคครับไหลพวงมาลัยได้จังหวะนี้ยังไงต่อไปกันต่อครับผู้ชมไปกันต่อครับ โอเคโอเค สำหรับคนที่มาเข้ามารับชมนะฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผมจังหวะนี้ไหลขมิ้นสวยครับ 1,440 บาทไหลเครื่องบูชาไป576 บาทนะผู้ชม โอเคตอนนี้ได้กำไรมา 4,000 แล้วนะถือว่าเร็วอยู่นะผู้ชมเอาจริงๆไม่แย่ครับถือว่าไม่แย่นะ โอเค โอเคครับไหลเจครับจังหวะนี้ไหลเจไปได้ครับผม โอเค แม่ ยังไงดีเนี่ย เป็นแบบแปลกๆนะขออนุญาตนะขออนุญาต โอเค ไม่มาโอ้ย เฮ้ยมาว่ะโอเคครับไหลไป กดเองนักเลงพอเข้า free game เฉยเลยผู้ชมตอนแรกผมว่าจะเพิ่ม bet ไปที่400นะกดเองลองเชิงไปก่อนแม่งเข้า free game เฉยเลยผู้ชมเฮ้ย เอาว่ะ โอเคถือว่าไม่ได้ไม่เสียนะทุนแบบ 13,000 เข้า free game เนี่ย โอเคครับผมตอนนี้ตามทุนอยู่แค่1,000 เดียวเองผู้ชมตามทุนอยู่แค่1,000 เดียวนะจัดกันเลยครับจัดกันเลยผู้ชม โอเค โอเคครับจังหวะนี้ไหล10ได้ได้วายช่อง2มีตัวจ่ายไหมโอเคมีตัวจ่ายแต่จ่ายน้อยไปหน่อยอะ จ่ายน้อยไปหน่อยครับผมโอ้โหน่าเสียดายผู้ชม โอเคครับไหล10กับเจได้จังหวะนี้ขอสวยๆครับขอสวยๆโอ้โห พวงมาลัยยากว่ะแต่ไม่เป็นไรมันไหลแจกนอกไปเยอะละ โอเคยังพอได้ผู้ชม อย่างน้อยถ้ามันไหลจ่ายก็ได้ก็คูณ3ไปผู้ชมยังถือว่าคุ้มนะผู้ชมถือว่าคุ้มนะตอนนี้กำไรจะพอหมื่นแล้วผู้ชมกำไรจะได้พอหมื่นแล้วนะ โอเค ว่าวสะบัดเลยอะ โอเคไหลคิวไปจังหวะนี้ขอ10ได้ไหมขอ10ได้ไหมโอ้โหโอเคได้เครื่องบูชาผมโอเคจังหวะนี้ไหลไปครึ่งกระดานก็รับทรัพย์ไปเลย 9,720 บาทผู้ชมขอเจช่องแรกมีไหมโอเคยังไหลได้เจช่องแรกอยู่นะผู้ชม โอเคแม่มาปุ๊บมาเหมือนกันครับมาเนิบๆเหมือน Way of the Green Lane คลิปเมื่อกี้เลยนะมาแบบเนิบๆนะ13,824 บาทนะผู้ชมตอนนี้เราได้กำไรมันแล้วนะผมขอไปต่อที่ครึ่งแสนได้เปล่าไปต่อที่ครึ่งแสนได้หรือเปล่า ขอซีน้องชายกนิชาจัดให้หน่อยโอ้โหกนิชาไม่มาว่ะ ได้ที่ 24,192 บาทนะขออนุญาตไปต่อสักเล็กน้อยนะผมขออนุญาตไปต่อสักเล็กน้อยนะ ดูทรงก่อนนะผมว่ามันจะมาต่อหรือเปล่าถ้าไม่มานี่ อาจจะได้ซื้อฟรีเกมไปเลยจะได้จบๆนะครับผม โอเคครับไหลขมิ้นกับเจได้จังหวะนี้ขอ10ช่องแรก10ช่องแรกโอเคได้10ช่องแรกยังไงต่อยังไงต่อ โอเคไหลพวงมาลัยได้ไหลพวงมาลัยได้จังหวะนี้เอ้ย มันไม่ค่อยต่อเลยวะ เอ้ย ดูดิผู้ชม เข้าฟรีเกมแล้วส่วนใหญ่สล็อตชอบหมดไฟนะเอาจริงๆอ่ะ โอเคไหลขมิ้นได้จังหวะนี้ยังไงต่อ โอเคไหลพวงมาลัยได้ ไหลเคได้ขอเจช่องแรก ขอเจช่องแรกเจช่องแรกไม่มาผู้ชม เอ้ย ดูดิแบบแปลกๆผู้ชมมันแปลกๆนะ โอเค โอเค โอเคผู้ชมไม่ไหวจะเคลียร์นะเอาจริงไม่ไหวจะเคลียร์วะ ขมิ้นช่องแรกทีโอ้โหขมิ้นช่องแรกขมิ้นช่องแรก โอ้โหไม่มานะผู้ชมไม่มาเลยจริงๆ โอเคอุ้ยไหลอบังได้สวย โอเคได้รางวัลมา 6,400 ผู้ชมถ้าอย่างนี้นี่ผมว่านะ ซื้อฟรีเกมดีกว่าแม่งกดนานแล้วก็ปวดมือเหมือนกันผู้ชม กดนานแล้วก็ปวดมือนะขออนุญาตซื้อฟรีเกมแม่ไปเลยกันผ่าน 15,000 นะไม้ 15,000 จัดไปเลย ไม่ไหวอะไม่ไหวเมื่อกี้มันไม่เข้าเลยอะ โอเคครับฟรีเกมไม้200นั่นเองผู้ชม โอเคครับไหลวัวได้ไหลวัวได้จังหวะนี้ยังไงโอเคไหล10ได้โอเคสวยได้วายช่อง2กับช่อง3นะจังหวะนี้ลามไปขึ้นกระดานนะผมคูณ12ไปครับ 4,200 บาทนั่นเองนะผมขอเคช่องแรกไหมโอเคได้เครื่องสักการะนะขอเคช่องแรกโอ้โหไม่มาว่ะ โอเคผู้ชมไม่เป็นไรครับผม ได้รางวัลมา 7,000 นะ 7,400 นะผู้ชมไปกันต่อครับไปกันต่อ โอเคครับไหล J ได้จังหวะนี้มีตัวต่อไหม10โอ้โหโอเคยังไหลได้ขอ10ช่องแรกขอ10ช่องแรกสิวะโอเคไหล10ได้ได้ Y 2ช่องครับผมไหลไปไหลได้แค่นิดเดียวนะผู้ชม 5,520 บาทนะผู้ชม โอเคไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่า บวกกับรางวัลเมื่อกี้นี้ก็ถือว่าได้ไม้ที่ซื้อฟรีเกมคืนแล้วนั่นเองนะผมที่เหลือเป็นกำไรแล้วตอนนี้ โอเคไหล K ได้โอเคจังหวะนี้สวยผู้ชม สวยครับสวยงามจังหวะนี้ยังไงต่อเป็น10หรอโอ้โหไหล10ไม่ได้ดิขอ10 10ตกได้ไหมขอ10ตกได้ไหม โอ้โหไม่ได้ว่ะผู้ชม เหลืออีก3ไม้ครับ3ไม้วัดใจ โอเคไหล10ไปไหล10ไปจังหวะนี้ยังไงต่อโอ้โหไม่มีตัวเลยอะไม่มีตัวต่อเลยโอเคไหล J จังหวะนี้ขอสวยๆขอขมิ้นมาโอเคครับได้ Y ช่อง2กับช่อง3แล้วครับจังหวะนี้ไปครับครึ่งกระดานนะผมคูณ24ไปเลยนั่นเองนะผม 17,760 บาทนะผมไหลต่ออีกคูณ6ครับผมเป็น 1,800 บาทนะผม โอเคครับผมเปิดนี้ได้เลิกเลยครับใส่หนักจัดครึ่งแสนเหมือนเดิมเลยครับกับ Ganesha Fortune ครับกับหรือคะแนนแห่งโชคลาภนั่นเองครับผมโอ้โหมาอยู่ผมนึกว่าจะไม่มาแล้วนะ โอเคครับผมเปิดนี้ได้เลิกเลยครับเปิดนี้ได้เลิกเลยแล้วกันนะครับผม 37,110 บาทนั้นได้กำไรจากการ free spin มาเท่าตัวเลยนั่นเองครับผม สำหรับวันนี้ผมนายกล้วยหอมชอบสปีดหรือช่องวัยรุ่นสล็อตก็ขอจบการเล่นแต่เพียงเท่านี้เลยนะครับผมคลิปหน้าเป็นคลิปอะไรก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ